วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องสิ่งที่ควรรู้ก่อนเล่น Renawal นะครับ สวัสดีชาวโลกและก็ล็อกกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Akarusss Channel นะครับ พื้นฐาน Renawal ที่เราจะเล่นในเซิร์ฟเวอร์ไทยที่กำลังจะเปิดนะครับ 14.2 นะครับของ Gravity นะครับ เราควรจะรู้พื้นฐานก่อนนะว่า Renawal มันเป็นยังไงบ้างนะ จะทำให้เราเล่นง่ายได้มากขึ้นเลยนะ โอเค เราไปดูอันดับแรกแล้วกัน อันดับแรกก็คือเรื่องของ Base Stat นะครับผม ก็คือเรื่องของค่า stat ทั้ง 6 ที่เรา level up เราจะต้องอัพนะครับผม เป็นเรื่องปกติที่เล่น Ragnarok เนี่ยคุ้นเคยกันอยู่แล้ว แต่สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยเล่น Ragnarok นะครับผมก็ฟังไปพร้อมกับผมได้เหมือนกันนะครับ อย่างแรกนะค่าแรกเราจะพูดถึงค่าแรกคือค่า STR นะครับ ค่า Strength นั่นเอง ค่า Strength ทุกๆครั้งที่เราอัพ1แต้มนะครับ เราจะได้เพิ่ม ATK นะครับ Physical Attack Power นะครับ1หน่วยนะครับผม และจะเพิ่มน้ำหนักอีก 30 หน่วยนะครับ ซึ่งในเกม Ragnarok นะครับ เราจะไม่สามารถแบกของปั๊มหรือยาปั๊มต่างๆนะครับ ไปมากเป็นพันๆอันหรือพันสองพันอัน ไว้ตุนทีเดียวเพื่อใช้ไม่ได้นะครับผม ซึ่งใน Ragnarok ในตัวละครเราจะมีน้ำหนักด้วยนะครับผม ซึ่งแต่ละอาชีพก็จะมีน้ำหนักแบกได้แตกต่างกันไป ก็ใครอาชีพไหนที่ต้องการแบกของเยอะๆหรือแบกยาเยอะ STR ก็ช่วยได้เหมือนกันนะครับผม โอเคครับผม ต่อไปจะเป็นเรื่องของ AGI นะครับ คือความว่องไวนะครับผม ทุกๆครั้งที่เราอัพ1แต้มนะครับ เราจะได้ Flee Rate 1หน่วยนะครับผม และ 5 แต้มได้เพิ่มพลังป้องกันอีก1หน่วยนะครับ และในแต่ละ point ที่เราอัพนะครับผม เราจะได้ ASPD ด้วยนะครับผม ซึ่งประมาณ4 point เราจะได้ ASPD ประมาณ1หน่วยนะครับ ส่วนในเรื่องต่อไปก็คือ VIT ก็คือค่าวิทย์ของเราเองคือพลังป้องกันนะครับผม ครั้งที่เราอัพ1แต้มนะครับ เราจะได้ Max HP 1% และจะได้ Recovery Rate 2% นะครับ และทุกๆครั้งที่อัพ2 point นะครับ เราจะเพิ่มได้พลังป้องกันนะครับ1หน่วยนะครับผม และ5 point เราจะได้พลังป้องกันเวทอีก1หน่วยนะครับผม ซึ่งพลังป้องกันกายภาพก็คือพลังป้องกันที่โจมตีจากมอนทั่วไปเนี่ยแหละครับผม แต่พลังเวทก็คือเกิดจากเวทนะครับ ก็ตามตรงตัวของค่ามันที่มันแปลออกมาเลยนะครับ ซึ่งการอัพวิทเนี่ยเราจะทุกครั้งที่เราอัพเนี่ยเราจะทำให้ยาปั๊มของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย ซึ่งเราปั๊มแล้วเราจะทำให้ยาปั๊มนั้นมันปั๊มได้แรงมากขึ้นด้วยนะครับ โอเคครับผม ต่อไปก็เป็นค่า INT นะครับผม ค่า INT ก็คือค่าพลังเวทนั่นเองนะครับ ซึ่ง1 point นะครับ เราอัพไปเราจะเพิ่มพลังโจมตีเวทนะครับผม หรือ MATK 1.5 หน่วยนะครับ 2 หน่วย เราอัพไป2 point นะครับผม ไม่ใช่2หน่วยนะ ขอโทษด้วยนะครับผม เราอัพไป2 point นะ เราก็จะได้พลังโจมตี พลังป้องกันเวทด้วย1หน่วยนะครับผม และแต่ละ point ที่เราอัพนะ เราจะได้ค่า variable casting time นะครับ ลดลง 0.2% นะครับผม ต่อ1แต้ม ดังนั้นสมมุตินะเราอัพทั้งหมด 5 แต้ม เราก็จะได้ลดค่า variable casting time นะ ผมเรียกว่า VCT ละกัน เรียกสั้นๆนะครับ เรียกตัวย่อนะ เหลือเป็นลดเป็น 1%ถูกไหมครับ ซึ่ง 0.2 คูณ 5 ก็จะเป็น 1%ตามนั้นนะครับผม อันนี้ก็วิธีการคิดแบบคร่าวๆนะครับผม เดี๋ยวรายละเอียดจะลงลึกเดี๋ยวจะพูดในลำดับต่อไปแล้วกันนะครับ โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็นค่า DEX นะครับผม ค่า DEX ก็คือค่าความแม่นยำนั่นเองนะครับผม เมื่อเราอัพ1 point นะครับ เราจะได้ค่า hit rate 1 หน่วยนะครับ ซึ่งเราอัพ4 point เราจะได้เพิ่มพลังป้องกันเวทนะครับ 1 หน่วย และเราอัพ5 point นะครับ เราจะได้พลังโจมตีเวท และก็พลังโจมตีกายภาพนะครับ ขึ้นอีก 1 หน่วยนะครับผม ซึ่งแต่ละ point เนี่ยจะทำให้เราได้เพิ่ม SPD ได้เล็กน้อยเหมือนกันนะครับผม รวมถึงจะได้ลดค่าลด VCT เหมือนกันนะครับผม แต่ค่า DEX สามารถ 1 แต้มเนี่ยสามารถลดได้ 0.4%นะครับต่อ 1 แต้มมากกว่าค่า int นั่นเองนะครับ ซึ่งสมมติอันนี้เราอัพ5นะครับ แล้วก็ 0.4 คูณ5เนี่ยวิธีการคิดคร่าวๆเราก็ได้เป็นเปอร์เซ็นต์ออกมานะครับ โอเค ต่อไปค่า luck นะครับ ค่า luck ก็คือค่าความโชคดีนะครับ แต่เราเรียกว่าค่า luck ดีกว่า ค่า luck เราอัพเราจะได้อะไรกันบ้างนะครับ ก็คือเราอัพไป1 point นะครับ เราจะได้ critical rate 0.3 หน่วยนะครับ และ3 point เราจะได้เพิ่มพลังโจมตีเวท และพลังโจมตีกายภาพ รวมถึงค่าความแม่นยำนะครับ ขึ้น 1 หน่วยนะครับ และเราอัพไป5 point เราจะได้ flee rate ขึ้นอีก 1 หน่วยด้วยนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็ลองประยุกต์ดูนะครับผม โอเคครับผม ต่อไปก็จะเป็นเรื่องbase stat ที่เราต้องรู้ย่อยๆ แล้วกันเป็นเสริมแล้วกันครับ เป็นทิปเสริมก็คือทุกๆ ครั้งที่เราอัพเลเวลเนี่ยแหละ เราจะได้เพิ่มความสามารถด้วย ทุกๆ1เลเวลเนี่ยเราจะได้เพิ่มค่า hit rate แล้วก็ flee rate 1หน่วยนะครับ และ2เลเวลเราจะได้พลังป้องกันเนี่ยอีก 1 หน่วย ทุกๆ4เลเวลเนี่ยเราจะได้พลังโจมตีทั้งกายภาพและเวทนะครับ รวมถึงพลังป้องกันเวทด้วย 1 หน่วยนะครับ รวมถึงใน patch Renewal นะครับ status เราจะอัพตันได้ที่ 99 ถูกไหมครับ พอหลังจากนี้เราจะอัพได้ตันที่ 120 แล้ว แต่ต้องเป็นกรณีที่เป็นคลาส3ขึ้นไปนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นช่วงเลเวลนะครับ ช่วงแต่ละเลเวลเราจะใช้ point เท่าไหร่ในการอัพ ซึ่งจะเห็นได้ชัดนะครับว่าตอนช่วง point ที่เราอัพมากกว่า 100 ขึ้นไปเนี่ย เราจะเริ่มใช้ point ในการอัพเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ ดังนั้น Renewal เขามักจะเฉลี่ย status ไปอัพอย่างอื่น เพื่อให้ได้มากขึ้นนะครับ โอเค เพื่อนๆก็ลองประยุกต์ดูนะว่าสไตล์การเล่นเราเป็นแบบไหนนะครับ โอเคครับผม ส่วนต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ casting time ระยะเวลาร่ายนะครับ ซึ่งจะแบ่งเป็น 2 ส่วนนะครับ ซึ่งเป็นส่วน 2 ส่วนนี้เป็นส่วนที่สำคัญนะครับสำหรับพวก wizard หรืออาชีพอะไรที่ต้องการร่ายเนี่ยครับต้องฟังไว้เลยนะครับ ผมจะแบ่งเป็น 2 ส่วนก็คือ FCT กับ VCT นะครับผม FCT ก็ย่อมาจากFixed Cast Time นะครับ Fixed Cast Time คืออะไรครับผมก็คือ เปรียบเสมือนการร่ายที่ไม่สามารถถูกลดได้นะครับผมคือตายตัวไม่สามารถถูกลดได้ด้วย status นะครับผม แต่มันจะมีถูกลดได้ด้วย skill นะครับเป็นพวกแบบSacrament หรืออาจจะเป็น skill Radius นะครับของ Warlock นะครับ อย่างนี้พอลดได้นะครับ แล้วก็ของบางชิ้นก็ถูกลดได้นะครับผม แต่จะลดยังไงก็ตามค่า Fix Cast Time เนี่ยหรือ FCT เนี่ยมันก็ยังมีติดอยู่นะครับ มันไม่สามารถลดได้ 100% นะครับ แต่มันจะลดลงไปได้พอสมควรนะครับ ซึ่งสำหรับFix Cast Time เนี่ยจะคิดเป็นประมาณ 20%ของการร่ายทั้งหมดนะครับ สมมติ skill นี้ต้องการร่าย 5 วิอย่างเงี้ยครับผม มันจะมีติ่ง Fix Cast Time ที่ยังไงก็ต้องมีอ่ะ มันไร้หลอดไม่ได้อย่างเงี้ยอยู่ในนั้นนะครับผมสักประมาณ 20%อะไรประมาณนี้ ยกตัวอย่างนะครับ โอเคนะครับผมก็ มักจะส่วนใหญ่พวก Fix Cast Time เนี่ยมักจะมีใน skill ของคลาส3นะครับผม แต่ว่า skill ของ class 1 class 2ก็มีนะครับ high class ก็มีนะ เช่นอาจจะเป็นGuillotine First นะครับผมเอ้ Guillotine Fist นะครับ ก็คืออาชูล่าของ Monk นะครับผมก็เหมือนกัน ตัวนี้จะมี Fix Cast Time นะครับผมไม่สามารถทำไร้หลอดได้นะครับ ยังไงก็จะต้องติด Fix Cast Time นะครับ ซึ่งในอนาคตเนี่ยจะมีของมากมายที่ทำให้ Fix Cast Time เนี่ยลดได้นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาพูดถึงในเรื่องส่วนที่ 2 แล้วกัน ก็คือส่วนของ VCT นะครับผมหรือเรียกว่า Variable Casting Time นะครับ ซึ่งมันสามารถลดได้ด้วยค่า Dex และ Int ที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้นะครับผม หรือมี skill บางอย่างที่ช่วยลดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น skill ลดร่ายของ Priest นะครับ ผมไม่มั่นใจชื่ออะไรนะซัฟฟิคัตป่ะ
A few moments later.
อันว่าไม่พูดถึงมันแล้วกันเพราะผมไม่รู้ชื่อมัน <laughs> โอเคครับผมก็มันสามารถลดได้ 100%นะครับ เพื่อทำร่ายหลอดได้เช่นเดียวกันครับ สูตรคำนวณของมันก็คือการทำ Dex นะครับผมของเราทั้งหน้าและข้างหลังนะครับผมข้างหน้าจะเป็น status ของเรา ข้างหลังก็จะมาเกิดจากของของเราหรือการ์ดของเราเนี่ยแหละครับผม รวมกันนะครับผมและเอาไปคูณ2นะครับ แล้วเราก็บวกกับ int ที่เรามีนะครับผม ให้ได้ 530 นะครับ เราจะสามารถทำ Light Lord ได้นะครับผม ในเรื่องต่อไปก็คือค่า critical นะครับผมค่า critical และค่า perfect dodge นะครับผมค่า critical คืออะไรค่า critical คือก็ตามภาพนะครับที่ผมใส่ไว้มันจะขึ้นเป็นdamage สีเหลืองนะครับผมแล้วก็มีเป็นเหมือน shape เป็นรูป แฉกๆๆนั่นแหละครับผมนั่นแหละคือค่า critical perfect dodge นะก็คือภาพมันจะขึ้นเป็น lucky ขึ้นเป็น emotion lucky นะครับผมซึ่งเป็น emotion เมื่อเราหลบได้ 100%นะครับผมค่า perfect dodge โอเค มาพูดถึงเรื่องค่า critical ก่อนละกันนะครับ ค่า critical เนี่ยใน patch ของ Renawal นะครับ patch เมื่อก่อนนะครับ ค่า Critical มันจะทะลุ Defense นะครับผม แต่ว่าสำหรับ Renawal มันไม่ทะลุ Defense แล้วนะครับผม โดย Damage ไม่ใช่คูณ 2 แล้วจะเป็น 1.4 นะครับ ซึ่ง Critical สามารถติดเบิลได้อีกนะครับ ซึ่งใครเล่นสายคีก็คิดคำนวณไว้เลยนะครับผมว่าเราจะเอายังไงนะครับผม สมมติเราตี1,000เราติดคีเป็น1,400 1,400เราคูณ 2 ไปอีก เราคูณ 2 จากการเบิ้ลเข้าไปอีกถูกไหมครับ เบิ้ลจะทำให้ติดคูณ 2 เข้าไปอีก ก็เท่าไหร่1,400 2,000 2,800ถูกไหม ก็ไปคำนวณกันได้ครับผม ค่า Critical สำหรับสายคีทั้งหลายนะครับ โอเคนะครับ ค่า Perfect Dodge คืออะไร ค่า Perfect Dodge ก็คือเราจะหลบได้ 100%นะครับผม ซึ่งสามารถหลบ Critical ได้ด้วยของศัตรูนะครับผม จะไม่ถูกหารด้วย monster นะครับ แล้วก็มีผลกับการโจมตีปกติเท่านั้นนะครับ พวกเวทมนต์ทั้งหลายไม่สามารถหลบได้นะครับ Perfect Dodge ค่า status นะครับผม ของ luck สูตรก็คือนะครับตามนี้เลยนะครับผมคือ luck รวมกันละหาร 10 นะครับผมเราจะได้ Perfect Dodge นั่นเองโอเคครับในอันดับต่อไปก็จะเป็นเรื่องสำคัญที่สุดของ Renawal นะครับผมเป็นจุดสำคัญเลยที่ห้ามพลาดเลยนะครับผมก็คือ Level Difference นะครับผมก็คือความต่างของ Level Monster นั่นเอง ซึ่งเราไม่สามารถเก็บ Level Monster ที่ก้าวกระโดดมากเกินไปไม่ได้แล้วนะครับผมเหมือนตอนที่เราเล่น Pre Renewal นะครับผมมันเป็นไปได้ไม่ได้ละเป็นไปได้แหละแต่ว่าขึ้นช้า ซึ่งแนะนำว่าอย่าไปทำ ซึ่งอ่ะเรามาดูภาพตามนี้นะครับผมเห็นไหมครับเราจะมีตารางนะ level difference นะครับผมเรามองที่ตัวเรานะตัวเราเป็นอยู่ที่0แล้วเราดูที่ level mon ว่าสมมติเรา level 10 ถ้า level mon 11เราก็ต้องดูขึ้นไปข้างบน ถ้า level mon level 9เราลงดูมาข้างล่างก็คือมากกว่ากับน้อยกว่าของตัวเรานะครับผมถ้ามอนเลเวลมากกว่าเราเนี่ย15เลเวลขึ้นไปเนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตเห็นไหมครับ มันจะเป็นสีแดงละ เราจะได้ EXP จากมอนตัวนั้นแค่ 40%นะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติมอนตัวนั้น เราได้ EXP จากมันอะ100 100 EXP แต่ถ้ามอนตัวนั้นมันเลเวลมากกว่าเรา 15เลเวล EXP เราได้จากมอนตัวนั้นนะ เราก็จะเหลือแค่ 60 เท่านั้นเอง อันนี้ผมพอยกตัวอย่างคร่าวๆพอเข้าใจใช่ไหมครับผม ดังนั้นแนะนำนะครับ เราไม่ควรเก็บเลเวลมอนที่มากกว่า 15เลเวลหรือต่ำกว่าสักประมาณ 15เลเวลนั่นแหละกำลังดีนะครับผม เพื่อนๆก็ดูตามเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมตามนั้นเลย ก็คิดว่าช่วงบวกลบไม่เกิน 15เนี่ยกำลังสวยกำลังขึ้นดีนะครับ ซึ่ง drop rate ก็จะมีเหมือนกันนะ ไม่สามารถจะไปสมมติเราจะไปล่ามอนเงี้ยเราไม่สามารถที่จะไปล่ามอนที่มันเลเวลต่างมากเกินไปก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับผม ดังนั้นก็ล่ามอนที่มันอยู่ในเลเวลที่ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันดีกว่า จะทำให้เรามีโอกาส drop ที่สูงมากขึ้นนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็พอเข้าใจกันใช่ไหมครับผม แล้วก็ ผมขอพูดเสริมในเรื่องของเลเวลความต่างของมอนนะครับ ก็คือเมื่อเราถูกโจมตีเนี่ยที่เลเวลของมอนเนี่ยที่มันเลเวลต่ำกว่าเราเนี่ย ทุกครั้งที่เราโดนโจมตีเนี่ยเราก็จะได้โบนัส defense เพิ่มนะครับผมเหมือนเป็นโบนัสโบนัสโบนัสเพิ่มไป แต่ว่าถ้าเรามีเลเวลที่ต่ำกว่ามอนเนี่ย5เลเวลขึ้นไปเนี่ย เราจะถูกลดทั้ง damage ความแม่นยำแล้วก็ฟรีค่าหลบหลีกนะครับ ลดลงนะครับผม 30%โดยประมาณนะครับผม ถ้ามากกว่านั้นเป็น 10เลเวลเราก็ถูกลดเป็นทวีคูณเป็น 60 นะครับ ประมาณนั้นนะครับผม ก็ถ้าเราเลเวลบางทีเราเลเวลน้อยเราไปฆ่ามอนที่เลเวลสูง แล้วเราสงสัยว่าเอ้ยทำไมเราตีไม่โดน นะครับ ก็เกิดจากตรงนี้แหละครับผม โอเค พอเข้าใจกันนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับการเก็บเลเวล ในฉบับ Renawal นะครับโอเคครับ เรามาพูดในเรื่องถัดไปนะครับผมเป็นเรื่องสุดท้าย ของคลิปนี้ละก็คือ เรื่องของโบนัสปาร์ตี้นะครับผมโบนัสปาร์ตี้คืออะไรปาร์ตี้อันนี้เพื่อนๆก็พอเข้าใจอยู่แล้วก็คือการจับสมาชิกมาเล่นด้วยกันนั่นแหละครับผมซึ่งสามารถสมาชิกได้ทั้งหมด 12 คนถูกไหมครับ แต่ Renawal ทุกๆ ครั้งที่เราปาร์ตี้กับเพื่อนที่มี 2 คนขึ้นไปนะครับผมเราจะได้โบนัสจากเพื่อนคนอ่ะเราจะได้โบนัสเพิ่มคนละ 20%นะครับผมถ้ารวมทั้งหมด 12 คนก็จะได้ทั้งหมด 320%นะครับ ซึ่งเราจะเลเวล ซึ่งเราจะปาร์ตี้กับเพื่อนเนี่ยได้เลเวลห่างไม่เกิน 15 เลเวลนะครับ อันนี้ก็ตามตารางเลยครับผม ถ้าเรา 2 คนเราจะได้โบนัสมา 20%ตอนแรกเรา 1 คนเราได้ 100%ใช่ไหมครับ ถ้าเราปาร์ตี้กับเพื่อน 2 คนเราจะได้เป็น 120 และจะเฉลี่ยคนละ 60%นะครับผมในการได้จากมอนตัวนั้น โอเคครับผม 12 คนก็จะ ได้โบนัสทั้งหมด 320 ใน 12 คนนั้นจะได้ EP เฉลี่ยแล้ว 27%จากมอนตัวนั้นที่เราฆ่า EP ที่เราได้นะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับผมสำหรับโบนัสปาร์ตี้ดังนั้นเพื่อนเก็บเลเวลแนะนำครับปาร์ตี้ครับผมโอเคครับวันนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องสิ่งที่ควรรู้ใน Renawal พอสมควรแล้ว ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายคนนะครับ น่าจะเป็นประโยชน์มากสำหรับเพื่อนๆที่ไม่เคยเล่น Ragnarok มาก่อน หรือว่าไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับผม หรือไม่เคยเล่น Renawal มาก่อนนะครับ ก็น่าจะเป็นประโยชน์มากนะครับผม ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับผม แล้วอยากให้ผมทำออกมาอีกนะครับผม ก็แนะนำให้เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ คอมเมนต์พูดว่าอยากให้เราทำเรื่องอะไรมาได้นะครับผม ทุกๆกำลังใจที่เพื่อนๆให้นะครับเป็นกำลังใจที่ดีในการทำนะครับ ก็เราจะทำออกมาเรื่อยๆนะครับผม วันนี้ก็ลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมรวมถึงกดถูกใจกดติดตามเพจกันด้วยนะครับ วันนี้ผม Akarusss Channel นะครับลาเพียงเท่านี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ